สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าการเกิดภาพจากเลนส์นูนและเลนส์เว้าเกิดภาพเป็นลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาทำความรู้จักกับเลนส์ก่อนนะครับ เลนส์คือวัตถุโปร่งใสที่ทำมาจากแก้วหรือพลาสติกครับ ซึ่งจะมีอยู่2ชนิดด้วยกันคือ 1. เลนส์นูน 2. เลนส์เว้า ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเลนส์ทั้งสองประเภทจะมีสมบัติเป็นอย่างไร 1. เลนส์นูนจะมีสมบัติในการรวมแสงครับ และ 2. เลนส์เว้าจะมีสมบัติในการกระจายแสงครับ ต่อไปเราไปดูรูปแบบของการเกิดภาพจากเลนส์นูนกันนะครับ ในกรณีแรกครับเราจะวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งไกลกว่าระยะรัศมีความโค้งของเลนส์นะครับ โดยจะเริ่มวิเคราะห์ที่รังสีของแสงออกจากหัวของวัตถุขนานกับแกนมุกสำคัญครับและไปหักเหผ่านเลนส์นูน จากนั้นจะไปตัดที่จุดโฟกัสบนแกนมุกสำคัญ และก็ลากเส้นรังสีอีกเส้นหนึ่งจากหัวของวัตถุและตัดผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ครับ รังสีทั้งสองจะไปตัดกันจุดหนึ่งซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่เกิดภาพครับ ภาพที่เกิดขึ้นจากการวางวัตถุไว้ที่ระยะนี้ จะได้ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุครับเกิดหลังเลนส์ครับในกรณีต่อไปครับถ้าเราเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้กว่าเดิมคือวางไว้ที่ระยะรัศมีความโค้งพอดีรังสีของแสงที่ออกจากหัวของวัตถุขนานกับแกนมุกสำคัญและไปหักเหผ่านเลนส์ตัดจุดโฟกัสบนแกนมุกสำคัญและรังสีอีกเส้นหนึ่งครับออกจากหัวของวัตถุเหมือนกันแต่ตัดผ่านจุดกึ่งกลางของเลนส์และรังสีทั้งสองเส้นนี้จะไปตัดกันที่จุดที่เกิดภาพครับจะทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับขนาดเท่ากับวัตถุพอดีครับซึ่งจะเกิดอยู่หลังเลนส์ครับและถ้าเกิดเราเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้เลนส์มากกว่าเดิมนะครับคืออยู่ที่ระยะมากกว่าโฟกัสแต่น้อยกว่าระยะรัศมีความโค้งครับจากตำแหน่งที่เราวางวัตถุไว้ตำแหน่งนี้จะทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับเหมือนกันครับแต่ขนาดจะใหญ่กว่าวัตถุและเกิดด้านหลังเลนส์ครับถ้าเราขยับวัตถุเข้ามาใกล้อีกครับอยู่ที่ตำแหน่งระยะโฟกัสพอดีครับหรืออยู่ที่จุดโฟกัสพอดีในระยะนี้จะทำให้เกิดภาพที่ระยะอนันต์ครับ และถ้าเกิดเราวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งน้อยกว่าระยะโฟกัสนะครับ ถ้าเราสังเกตรังสีที่ตัดผ่านจุดโฟกัส กับรังสีที่ตัดผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ครับ ด้านหลังเลนส์ทั้งสองรังสีจะไม่มีโอกาสตัดกันได้เลย เพราะรังสีจะเบนออกจากกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อแนวรังสีออกไปด้านหน้าเลนส์ครับ รังสีที่ต่อออกไปทั้งสองเส้นนี้ เราจะเห็นว่ามันจะไปตัดกันบริเวณหน้าเลนส์ซึ่งจุดตัดของรังสีทั้งสองเส้นที่เราต่อไปนี้ จะเป็นจุดที่เกิดภาพครับ โดยที่ภาพที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ และเกิดด้านหน้าเลนส์ครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบของการเกิดภาพจากเลนส์เว้ากันนะครับ เมื่อรังสีของแสงออกจากหัวของวัตถุ และขนานกับแกนมุขสำคัญ ไปหักเหผ่านเลนส์เว้า โดยรังสีของแสงจะเบนออกหลังเลนส์ และถ้าเกิดเราต่อเส้นประจากแนวรังสีที่หักเหไป เป็นแนวเส้นตรงมายังหน้าเลนส์ครับ เส้นนี้จะไปตัดที่จุดโฟกัส และเมื่อเราลากเส้นรังสีอีกเส้นหนึ่งจากหัวของวัตถุไปตัดจุดกึ่งกลางของเลนส์จะทำให้เกิดจุดตัดระหว่างเส้นประกับรังสีเส้นนี้ ซึ่งจุดตัดตรงนี้ก็คือจุดที่เกิดภาพ โดยที่ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุเกิดด้านหน้าเลนส์ครับ และไม่ว่าเราจะวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งใดก็ตาม หลักการเกิดภาพจากเลนส์เว้าจะทำให้เกิดภาพที่มีลักษณะเดียวกัน คือเป็นภาพเสมือนหัวตั้งที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุอยู่ด้านหน้าเลนส์ครับ เรามาสรุปการเกิดภาพจากเลนส์ทั้งสองชนิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลนส์นูนจะให้ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุเท่ากับวัตถุ และก็ขนาดใหญ่กว่าวัตถุเกิดหลังเลนส์และอีกประเภทหนึ่งครับ เลนส์นูนจะให้ภาพเสมือนในกรณีที่วางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งน้อยกว่าระยะโฟกัสครับ ซึ่งภาพเสมือนที่ได้จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุเกิดด้านหน้าเลนส์ครับ ส่วนการเกิดภาพจากเลนส์เว้าครับ จะทำให้เกิดภาพในรูปแบบเดียวคือ เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ ซึ่งจะเกิดด้านหน้าเลนส์ครับ ครับและก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์การเกิดภาพจากเลนส์เว้าและเลนส์นูนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันในวิดีโอต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้มีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ